เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic โฉมตาโตเจ้าของขายด่วนๆเลย 29,500 บาทเท่านั้นเอง Civic ตาโตครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สครับ เครื่องสดๆเลยนะครับรถมือเดียวด้วย เจ้าของใช้เอง 29,500 บาทครับคุ้มๆมีติก็คือภาษีขาดเกินนะครับ ก็สามารถไปต่อไปทำกันตอนโอนได้เลย ใช้เอกสารชุดเดียวกับชุดโอนเลยครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ภายในยังสะอาดแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหัก เกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้า เบาะไม่ขาด หลังคาไม่ขาดครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ ราคานี้เกินคุ้ม มีติก็คือภาษีขาดเกินนะครับ นอกนั้นสมบูรณ์พร้อมใช้ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ